โอ้โหขอบคุณพี่ต้นมาก ขอตัวเลข ต้องจากบ้านนาถูกเกณฑ์เข้ามากรมทหารหนุ่มกปส ลูกอีสานมาประจำการอยู่ราชดำเนิน บ้านเมืองขัดแย้งสายตาระแวงพาให้ว้าเว ชีวิตดังเรือลำน้อยลอยเลแขวนบนเส้นได้คลายกระบอกปืน บ้านเกิดเมืองนอนที่จำจากจรตอนนี้ ลมดึกช่วยมาวิววี คงหลับฝันดีกันตลอดคืน หนุ่มทหารเกณฑ์ออกลาดตระเวนเสียจนดึกดื่นเดือนเงาดาวตกเสียงนกกลางคืนแซวสอนเสียงปืนจากประชาธิปไตย ในวันดีๆที่ไม่มีสถานการณ์สาวน้อยยาวี กับบ่าวอีสานเคยยิ้มให้กันแบ่งปันน้ำใจ ต่างภูลำเนา แต่ว่าเราก็เป็นคนไทยบทบาทจำการกลับบ้านเมื่อไร เบอร์ที่น้องให้ จะมันโทรมา เทือกเขาบูโด ทาบสมึนใจมากมายความลับกี่ดวงชีวิตที่มอดดับ สังเวยความเชื่อแยกดินแบ่งฟ้า อยู่ป้อมน้อยๆกอดปืนยืนยามตีสามกว่าๆเสียงโอละเฮของแม่แววมาหัวใจครวญว่าคิดฮอดบ้านดี ร้องเพราะมากวันนี้ แล้วรอยยิ้มทุกคนวันนี้ยิ้มสวยกว่าเมื่อวาน สะใจ ขอบคุณครับน้ำใจที่หลั่งไหลรวม ขอบคุณเจ๊น้อยครับ ในวันดีๆที่ไม่มีสถานการณ์สาวน้อยยาวี กับบ่าวอีสานเคยยิ้มให้กันแบ่งปันน้ำใจ จากภูลำเนา แต่ว่าเราก็เป็นคนไทยปลดประจำการกลับบ้านเมื่อไร เบอร์ที่น้องให้ จะมันโทรมา เทือกเขาบูโด ทาบก็เหมือนไกลมากมายความลับกี่ดวงชีวิตที่มอดดับ สังเวยความเชื่อแยกดินแบ่งฟ้า อยู่ป้อมน้อยๆกอดปืนยืนยามตีสามกว่ากว่าเสียงโอละเฮ ของแม่แววมาหัวใจครวญว่าคิดฮอดบ้านดี อยู่ป้อมน้อยๆกอดปืนยืนยามตีสามกว่ากว่าเสียงโอละเฮของแม่แววมาหัวใจครวญว่า คิดฮอดบ้านดี ใกล้จะได้กลับบ้านแล้วครับพี่น้อง ใกล้จะกราบขอบพระคุณครับขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตานะครับกราบขอบพระคุณที่เมตตานะครับขอบพระคุณครับหามาเรื่อยๆฮะจะได้พูดทีเดียวนะจ๊ะ
พี่หยองพี่หยองพี่หยองขออนุญาตนิดเดียวได้ไหม
เชิญเลยครับพี่ต้นเชิญเลยฮะ
คืออย่างนี้พี่หยองขอโทษครับพี่น้องครับขออนุญาตนะครับ
ครับ ฮะ
พอคนเยอะ ก็ต้องประกาศแล้ว พอดีลงไป
ฮะ
มีพี่น้องเรามาแจ้ง
แจ้งว่า
อ๋อทำไมตอนผมอยู่ไม่เห็นได้อย่างนี้มั่งเลยวะ
อ๋อ ผมหน้าตาดีกว่าครับพี่ต้น
โอเค ระวังมิจฉาชีพนะครับ
ระวังครับ
เมื่อกี้สุภาพสตรีท่านหนึ่งเอาเป้ให้ผมดูแล้วถูกกรีด
ถูกกีด
ยาวอย่างนี้
ฮะ
ทรัพย์สินทั้งหมด หายไปเรียบร้อยพี่น้องครับผมรู้ว่าผมช่วยอะไรท่านไม่ได้
ระวังครับ ครับ
แต่ระวังนะครับ คนอย่างทาริสมีทุกที่
ครับ <laughs>
มันอาจจะแฝงตัวมาในนี้ก็ได้
พี่ต้น ผมก็โดนเมื่อตอนเย็นผมเดินไปทางเนี้ยผมโดนไปยี่เอสองพันห้า เออผมมามั่วตรงเนี้ยได้ได้คืนหกพันห้าฮะตรงเนี้ย
พี่เล่นไฮโลเหรอครับเดี๋ยวผมจะเรียกทาริสมาจับนะครับพี่น้องครับอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนคนอย่างทาริสมีทุกที่ทุกสนามทุกเวทีและทุกแห่งหน ระวังตัวเองกันด้วยนะครับกระเป๋าถูกกรีดแล้วขอบพระคุณมากครับพี่หยองครับ
ขอบคุณครับ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย รักไหม เออสะใจจังเลย ขอบคุณท่านพระอาจารย์ไตรรงค์สุวรรณคีรีมอบรางวัลมาหนึ่งพันบาทนี้ ไตรรงค์สุวรรณคีรีสสประชาธิปัตย์จากสงขลา เป็นสสสี่แปดสมัยครับถ้าไม่ตายถึงแน่ เพราะเป็นคนดีนี่พี่น้องครับ วันนี้หลังจากที่ประกาศกฎอัยการศึกพี่น้องเอ้ย มีพี่น้องโทรศัพท์มากันมากมายว่าเป็นยังไงออกจากบ้านได้ไหมจะไปม็อบได้ไหมคิดถึงม็อบจังเลยทีวีก็ไม่มีดู <laughs> ผมก็เลยบอกว่า อย่าไปตื่นเต้น การประกาศกฎอัยการศึกนั้นไม่ใช่ปฏิวัติไม่ใช่เคอร์ฟิว มึงใช้ชีวิตของมึงเหมือนเดิม ไปราชดำเนินเหมือนเดิมไปคอปทเหมือนเดิมนักนัดกะใครไม่ต้องแคนเซิลไปเหมือนเดิม วันนี้ทหารออกมาแค่มาดูแลความเรียบร้อยแต่ไม่ได้หมายถึงว่าชนะแต่ว่าพวกเราปลอดภัยขึ้น จะไม่ได้มีสมุนมารมาแอบยิงเรามาทำโน่นทำนี่พวกเราเดินสง่างามขึ้น ก่อนจะถึงบ้านก็ระมัดระวังใครกลับบ้านตอนนี้ขอให้น้ำมันหมดตรงที่ไม่มีปั๊มนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ขึ้นหลายวันวันนี้ไม่ถ่ายทอดครับพี่น้องที่เคารพผมก็พยายามชี้แจงไปประมาณ สองสาม ข้อวันนี้พวกเราสบายใจได้ ตำรวจเป็นลูกน้องทหาร ตำรวจอย่าเสือกไปกลางไปแอกกับประชาชนนะจ๊ะ เออแล้วอย่าไปโชว์อย่าไปอวดอย่าไปบอกว่าลูกพี่กูเป็นรัฐมนตรีคนนั้นลูกพี่กูเป็นนักการเมืองคนนี้ลูกพี่มึงกำลังจะหนีออกนอกประเทศกันแล้วนะจ๊ะ วันนี้จะพูดแบบสุภาพแบบน่ารัก ผมก็บอกว่านัดกับใครจะแดกเหล้ากับใครก็ไปสนุกสนานไม่ต้องแคนเซิลเมาแล้วขับรถดีๆมีระเบียบมีมารยาทเราคนดีทหารตรวจจับ ไม่ใช่ทหารอย่าเสือกพกอาวุธตอนนี้ พอเขาตรวจเจอเขาค้นเจอมึงแอกอาร์ตเขายิงมึงตายเขาไม่ผิดนะ เออต้องสร้างความเข้าใจให้กับพวกเรานะฮะวันนี้ทหารมาดูแลความเรียบร้อยเขายังไม่ได้ปฏิวัติไม่ได้ทำอะไรเพียงแต่เขาทนไม่ได้ กับไอ้พวกใต้ดินแล้วมาอยู่บนดินพยองพองขน พยองพองขนเห่ากัดคนไม่เลือกหน้าไม่รู้ที่ต่ำที่สูงตะโกนเยวเยวเยวอยู่ที่ถนนอังสะ จริงๆทหารทำอะไรได้มากกว่านี้แต่ทหารเขาก็ดูเขาปฏิบัติงานโดยระมัดระวังจริงๆถีบปากพวกมึงได้นานแล้ว ฉะนั้นแล้ววันนี้หน้าที่ของเราเราต้องขอขอบคุณพี่ตู่ของเรานะครับ เราไม่ได้บอกใครเป็นอัศวินม้าขาวแต่วันนี้พี่ตู่ของเราน่ารักที่จุดในโลก น่ารักจึงเบยเออ วันนี้ซอบๆทำจิตใจให้สง่าสบสบายทำใจให้สบายทุกอย่างฟ้าดินแผ่นดินนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงที่เราอยู่นี้ก็เป็นแผ่นดินที่ศักดิ์สิทธิ์ พระสยามเทวาธิราชจากนี้ใครดีใครเลวใครเหี้ยใครระยำหมา นะครับเป็นยังไงล่ะจ๊ะเวรจะตาม กรรมติดตลวดกรรมติดจรวด มันมีแล้วเป็นยังไงมึงลักหลับเขาตีสามตีสี่มึงโดนประกาศตอนตีสามมึงรู้สึกอย่างไร มึงรู้สึกอย่างไร เวรกรรมมีจริงครับพี่น้องและจะมีอะไรอีกมากมายต่อมากมายมีอะไรต่อมีอะไรอีกมากมายเลยทีเดียวเชียว วันนี้จะเริ่มสง่างามไปทีละนิดทีละนิดแย่อย่าชะล่าใจนะ อีกนิดเดียวนะถ้าเผลอชะล่าใจไม่ละโว้ยชนะแล้วโว้ยตายห่าเลยนะ ต้องมาทุกวันหมัดสุดท้ายก้อนใหญ่ๆกระแทกบัก ดับ ถอนลากถอนโคน วันนี้ก็มีพี่น้องชาวบ้านผมไม่ได้พูดเองเขาฝากมาว่าสวก็อย่าชักช้าทำงานแบบตามสบายไม่มีใครกดดันแล้วเร็วๆนะเดี๋ยวไปทั้งกระแบะนะจะบอกให้รู้ช้าๆนะ อย่าชักช้ารีบพัฒนาที่พิจารณาหยิบเม็ดเพชรงามๆขึ้นมาแล้วก็เจียระไนทันทีเลยนะจ๊ะอย่ามัวชักช้าอย่าไปจับไอ้ขี้ข้าหรือไอ้พวกเห็นแก่ได้ขึ้นมาเป็นใหญ่คุณจะพลาดตลอดชีวิตอืมพวกเราจะเหนื่อยกันอีกนะจ๊ะ วันนี้ไม่อยากไม่อยากจะว่าไม่อยากจะด่าใครเลยตะโกนด่ากันเย้ยวๆเมื่อคืนนี้เมื่อตอนสามทุ่มผมก็ไปทางอังสะผมก็จอดรถเปิดกระจกไปถึงบ้านก็เปิดฟังเอาตอนนี้ต้องระมัดระวังโดยเฉพาะหยองลูกหยีคนหนึ่งนะครับเออมวลมหาดาราหากแม้นว่าใครอยู่บริเวณรอบนี้ช่วยบอกกันต่อๆไปว่าหมัดสุดท้ายแล้วดาราดาราคือบุคคลสาธารณะที่แสดงออกให้ชาวบ้านเห็นชาวบ้านคิดตามว่าใช่หรือไม่ใช่เขาตัดสินใจวันนี้ใครคิดว่าเวทีนี้ไม่ใช่ความจริงก็เชิญไปที่อังสะอืม อืม เวทีนี้มันไม่ใช่เวทีโกหกมดเท็จไม่ใช่โป้ยปอด อุปโลกวาทกรรมมาโกหกพี่น้องครับผมบอกกับพี่น้องชาวอีสานมาหลายหลาย ถ้าหากว่าเราบอเฮาบอปฏิรูปประเทศชาติของเฮาเนี่ยมันก็สิวนเวียนสิตก บอกวิบากกรรมที่ต้องวนเวียนอยู่กับไอ้ระบบการเผด็จการรัฐสภาที่พร้อมที่จะตีตาตีตาขยายอำนาจให้กับโตเองแล้วก็คอยลบซื้อลบโทษให้กับพี่น้อง ให้กับพวกพ้องของพวกมันตั้งโครงการใหญ่ๆขึ้นมาเพื่อหวังแดกเงินปากถุงคิดโครงการใหญ่ๆเพื่อสีแดกเปอร์เซ็นต์เออผู้รับเหมากับรัฐบาลมันก็บ่ไหวแล้ว สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันแดกหลายโพด แดกทุกขั้นตอนกินทุกรูขุมขนมือนี่เฮาสิบ่ว่าไผเราไม่อยากจะบอกว่ารัฐบาลชุดนี้เลวตั้งแต่ปลายเท้าจนเส้นผมปลายเราไม่อยากจะพูด เราไม่อยากจะพูดเลวจริงๆเราวิเคราะห์แล้วผมวิเคราะห์ทุกชิ้นทุกอย่างแล้วนะครับวันนี้สสทั้งหลายกฎอัยการเอ่อกฎอัยการศึกก็ไม่มีอะไรสสหลายๆอยากอยู่ในบ้านก็อยู่ไปปิดประตูแน่นๆทหารอยู่ดูแลท่านแล้ว อย่าเสือกขนทรัพย์สินออกมา พอขนขึ้นมาทหารเขาเจอเขาเอาขึ้นรถถังแล้วพวกมึงเอาคืนไม่ได้นะอืม เอาเก็บไว้ดีๆเก็บไว้ดีๆวันนี้สู้กันแบบลูกผู้ชายอย่าต่อยใต้เข็มขัดครับ สู้กันแบบลูกผู้ชายเลย เออพี่น้องชาวอีสานหากว่าพวกเจ้าหลงหลุดเข้ามากลับใจเข้ามาหรือว่าแม้พี่น้องมวลมหาประชาชนผู้ใดมีญาติเป็นเสื้อแดงโทรอธิบายไม่ต้องพูดถึงระบอบทักษิณพวกเจ้าคิดแค่ว่า ยิ่งลักษณ์เนี่ยเฮ็ดอีหยังให้กับประเทศนี่แน่สร้างความชิบหายให้กับประเทศนี่ทอใด เจ้าคิดกันไป ผมเองขายสถานะไปที่เรียบร้อยบ้านขายแล้วบ่มีหนี้แล้ว เรียบร้อย ไม่ต้องไปหนีสู้ได้ฮอดออกพรรษาพี่น้องครับ สู้ได้อีกพี่น้องครับ ฉะนั้นแล้วเรื่องกฎอัยการศึกวันนี้ผมจะมาพูดแค่เรื่องนี้ ไม่มีอะไรมากพูดแค่ว่าไม่มีอะไรน่ากลัวเราเพิ่มความภาคภูมิใจและก็ดีใจว่าวันนี้ทหารเขาจ้องมองเราแล้วฉะนั้นแล้วเราจะไม่ด่าไม่ว่าใครเราเจอทหารที่ไหนขอถ่ายรูปได้จะกล้องหน้ากล้องหลังก็ว่ากันไปนะฮะ เพราะทหารเป็นมิตรกับประชาชนทหารอยู่ข้างประเทศไทยมาโดยตลอดพี่ตู่บอกเราอย่างนี้ จงสบายใจได้คนกรุงเทพพอดึกเริ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มก็เริ่มกลับไปพักผ่อนพรุ่งนี้ก็รีบมาแต่พอเลิกเสร็จจากภารกิจไม่ติดธุระการงานรีบมาไวๆพลังเราจะต้องยิ่งใหญ่คนที่อยู่ต่างจังหวัดอดทนอีกนิดนึงกินข้าวนอนดูแลตัวเองดีๆอย่าเป็นอะไรกันนะเดี๋ยวเราจะไม่เห็นความสวยงามเพราะมันถึงจุดแห่งความร่มเย็นแล้ว สาระสำคัญของวันนี้ไม่มีอะไรอยากให้ท่านขลำกันอยากให้ท่านมีความสุขกันเดี๋ยวจะมีจ่าเถาะจ่าพงมีนักพูดมีนักร้องมีเพลงอะไรมาร้องให้ท่านฟัง เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง ครับพี่น้องครับ วันนี้เรื่องกฎอ่ากฎอัยการศึกขออภัยก่อนเอาเก็บตังค์เข้ากระเป๋าวันนี้พันกว่านะจ๊ะจะบอกให้รู้ ได้ค่าแก๊สแล้ว ขอบคุณพ่อใหญ่ไตรรงค์สุวรรณคีรีมากนะครับวันนี้ขอบคุณพี่น้องที่เมตตาขอบคุณที่เข้าใจขอบคุณที่ท่านเข้าใจเรื่องประชาธิปไตยมันแหกปากเรื่องประชาธิปไตยมันประชาธิปไตยแบบไหนเราไม่เข้าใจพี่น้องที่เคารพครับไม่เคยที่นี่มีแต่เวทีเวทีนี้ลองมานั่งฟังครับท่านจะพบแต่ความจริงความจริงจะกระชากความจริงออกมาเล่าให้ฟังไม่ใช่อุปโลกสร้างวาทกรรมหลอกคนลากหญ้าโกหกปิ้นป้อนกระล่อนจอกกระหลอกที่นี่ของแท้ๆมาที่นี่พี่น้องจ๋ามาที่นี่มาที่นี่แล้วประเทศไทยสดใสสวยงามนะครับพี่น้องที่เคารพครับเดี๋ยว ผมจะไม่พูดอะไรมากมายพี่น้องครับวันนี้โอ้โหจากผู้ใดอีกหนอนี่ไหลมาเทมา จากเชียงรายนะครับ จากสุจุอยากรู้ชื่อคน เชียงรายกลับใจนะครับสาธุ ผมก็ไม่มีอะไรจะให้หรอกครับ ผมก็ไม่มีอะไรจะมอบให้กับพ่อกำนันนอกจากตัวกับหัวใจผมเงินนี่ผมเอาแน่นอนครับ เพราะว่าลูกน้องผมอดอยากมายาวนานแล้วครับ พี่น้องเชียงรายดีใจจังเลยแล้วเป็นรางวัลจากเชียงรายถ้าจากคนใต้นี่ธรรมดาเพราะเราได้มาเยอะแล้ว ถ้าเป็นเชียงรายหรือเชียงใหม่นี่โอ้ยสะใจอ่ะ สะใจมาก ถ้าเป็นอุดรขอนแก่นโคตรสะใจเลยอ่ะ พี่ต้นอย่ามาอิจฉาผมนะ สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกจงดลบันดาลให้รถขนเงินธนาคารไปคว่ำหน้าบ้านคนที่ให้รางวัลทุกคน ให้ถุงเงินทะลักออกมาแปดถุงถุงละเก้าล้านขนเข้าบ้านอย่างมีความสุข สามวันต่อมาติดคุกทุกคนนะครับ แต่ชี้แจงได้ทุกคนธนาคารเชื่อใจให้เครดิตกู้ไม่อั้นโอเคครับ ฝนลินเมืองหลวงอ่ะมาเลย ลบสองเช่นเดียวกันฮะผมจะร้องเพลงนี้แล้วผมก็จะไปแล้วจะมอบหน้าที่ให้พี่ผมจะมีเวลาจะมาเยี่ยมเยียนตลอดผมไปทุกที่ทุกเวทีที่มีเพราะวันนี้ผมไม่มีอะไรทำแล้วครับพี่น้องครับ แต่รับรองว่าชนะแน่นอนครับ ละครเข้าแล้วหนึ่งเรื่องถ่ายวันที่สี่ครับ ปาฏิหาริย์รักสุดขอบฟ้าครับ เพลงนี้ ฝากมอบให้กับทุกคนนะที่คิดถึงบ้าน ฝนลินเมืองหลวงตอนนี้เราอยู่เมืองหลวงกัน ขอบคุณครับ เยอะเยอะวันนี้ได้ละ เผลอมีสิทธิ์ส่งรถได้พวกนี้ รถติดเดือนกว่าแล้ว ฝนตกรินลินหอมกลิ่นดินไอฝน จากบ้านนา มาโดนสิเป็นจังใด เนอป่านนี้ ฝนย้อยลงมาท้องไรท้องนาหญ้าเขียวกะจีหน่อไม้ไผ่ผักติ้วกุดจีหอดมือนี้ไผสิสนใจ หน่อแนวอีสานเข้ามาหางานเมืองหลวง เสียงโชคเดินตามดวงเหมือนแมงละงำวิ่งต่ำแสงไฟ บางก็โชคดีมีงานทำได้เงินกลับไป บางคนสู้จนแพ้พ่ายเมื่อบ่ได้อยู่ไม่มีหวัง คือภาพที่เห็น จากพี่น้องบ้านเฮา เหมือนหนังขายยาเรื่องเศร้าชายภาพเก่าซ้ำเดิมอีกครั้ง คอยก็หนึ่งคนที่ติดหวังวนเหมือนป่าหลงวัง คิดหอดบ้านเฮาวังวังทุกยามฝนหลังที่ในเมืองหลวง ฝนตกรินรินหอมหินหินในหัว คือกินขี้ควายขี้งัวกินดอกละแบงแบ่งบานเป็นพวง ส่งสายตาเงา ผ่านม่านฝนโค้งฟ้าเมืองหลวง ฝากใจกลับไปถามทวงคิดฮอดคอยบออีพ่อ อีแม่ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เมตตา ขอบคุณจริงๆเลย ผมคิดว่าผมเป็นคนดีฮะ วันนี้กำลังเครียดว่าจะหาเงินที่ไหนให้กับลูกน้อง ฝนตกลิ้นรินหอมหินหิน อีกในหัว คือกินขี้ควายขี้งัวกินดอกสะแบงแบ่งบ้านเป็นพวง ส่งสายตาเงา ผ่านม่านฝนโค้งฟ้าเมืองหลวง ฝากใจกลับไปถามทวงคิดฮอดคอยบออีพ่อ อีแม่ ขอบคุณจริงๆครับพี่น้องขอบคุณจริงๆครับผม อีกเพลงหนึ่งขอพี่ต้นขอพี่ต้นถ้าพี่ต้นให้ผมเอาเลย
ขออภัย พี่เขารอแล้วพี่หยอง
ใช่พรุ่งนี้ผมมาร้องให้ฟังนะพรุ่งนี้พรุ่งนี้ผมมาร้องให้ฟังถ้ามีโอกาสผมจะร้องให้ฟังขอบคุณทุกท่านที่เมตตานะครับขอบคุณจริงๆฮะ ไม่ไม่วันนี้มีผู้ใหญ่มารอมีท่านนักวิชาการหลายท่านที่จะต้องมาพูดมาเรื่องราวของพวกเราวันนี้เป็น step แรกที่เรามีความรู้สึกว่าพวกเรายิ้มได้กราบขอบพระคุณนะครับวันพรุ่งนี้ผมจะก็มาถ้าเผื่อมีเวลาก็จะร้องให้ฟังนะครับถ้าเผื่อมันดึกขนาดไหนผมก็รอได้ถ้าเผื่อมีอะไรแบบนี้แบบนี้แบบแบบนี้แบบนี้นะฮะ <laughs> พี่ต้นมา ขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณทุกท่านผมไม่มีอะไรจะมอบจริงๆนะครับขออนุญาต คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงบันดาลบุญค่าให้กับผู้ที่ให้รางวัลวันนี้นะครับจงมีความสุขทุกท่านอย่าเจ็บและก็อย่าจนกราบขอบพระคุณครับ